สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟ ศิลานะครับ เรารับตัวนะครับเข้ามานะเรารับตัวรถเข้าใหม่อีกหลายลำเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับจะพาดูพาชมนะครับ ว่าวันนี้นะเราได้อะไรเข้ามาบ้างนะครับ นี่นะครับเบิ้งได้นี่เด้อนี่อ้าว แพนไปหน่อยนะครับ นี่เด้อนะครับรถเข้าใหม่วันนี้นะบอกเลยนะครับรถเข้าใหม่วันนี้นะ1 2 3 4 5 6 ลำนะครับ วันนี้เราจะพาดูพาชมทั้ง 6 ลำเลยที่รับตัวเข้ามาใหม่สดสดร้อนๆนะครับ นี่อ่ะแผ่นจากนะครับไล่ไปเลยนี่นะครับ จอดเทอร์เลอร์อยู่นี่เด้อจอดซาบลาบอยู่นี่นะครับนี่ขาวจูนพูนจอดสูงเจิ้นเทินอยู่นี่เด้อ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาดูนะครับ อันนี้เราเพิ่งรับตัวเข้ามา เดี๋ยวเราจะพาดูพาชมรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ใครสนใจตัวไหนหาตัวไหนอยู่นะ รีบมาเลยนะครับ ก่อนปีใหม่นะ ก่อนสิ้นปีนะครับ ใครยังไม่มีรถกลับบ้านนะมาเลยนะครับ เนี่ยรถสวยๆเข้าใหม่หลายลำเลยวันนี้นะครับ มาดูลำแรกนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเสียเวลาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคันนี้นะครับรับตัวเข้ามาใหม่นะนี่นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับตัวนี้ Toyota Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับตัวนี้เป็นตัว เครื่องตัวเตี้ยนะตัวเตี้ยแคปเปิดได้ปี 2017 นะคันนี้ปี 2017 นะครับราคาเบาๆเอาไป 300,000 กว่าบาท 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเนี่ยคันนี้นะครับ Revo ปี 2017 เครื่องยนต์ 2.4 นะครับมาดูภายในนะมาดูมาชมภายในกันก่อนนะครับเนี่ยแคปเปิดได้นะอันนี้นะครับเราจะพาดูพาชมเบื้องต้นนะครับ อุ้ยสวยมากคันนี้นะได้ตัวเตี้ยเนี่ยแคปเปิดได้นะครับ เนี่ยภายในเดิมนะครับเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานเลยกระจกไฟฟ้านะคันนี้นะครับดูหน่อยดูกระจกหน่อยตัวนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าโรงงานนะครับเป็นตัว J พัดนะครับ J พัดกระจกไฟฟ้าโรงงานที่สำคัญเนี่ยคันนี้จุดเด่นเลยนะไมล์น้อยคันนี้ได้ไมล์น้อยนะครับเนี่ยนี่ได้ไมล์น้อยนะไมล์ 90,000 นะไมล์แท้ 90,000 นะรีโวปี 2017 นะครับนี่เราจะพาดูพาชมนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังเสียงกันด้วยนะ พวกน่ะนะครับมาดูเลยนะนี่นะครับ มาดูสีสันรอบคันสวยงามนะครับได้ล้อแม็กด้วยนะครับ Toyota Hilux Revo ปี 2017 เป็นรุ่นตัวเตี้ยนะครับมานะครับมาดูมาชมใกล้ๆกันเลยนะนี่นะครับ อันนี้ได้เดิมหน้าหลังเดิมเลยนะหน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับนะครับเสียงเครื่องแน่นๆนะมาดูนี่รถเราหลายคันเราจะไปเร็วนิดนึงนะควันไอไม่มีนะครับเนี่ยดูเลยนะเครื่องดีมากมาดูตรงนี้หน่อยจุดขายนะครับนี่จุดขายนะน็อตไม่ขยับนะคันนี้บอกเลยน็อตไม่ขยับนะเพจเดิมนะครับมาดูเลยเนี่ยปี 2017 นะรีโวนะครับ ปี 2017 เครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะครับคันนี้นะนี่งามอีหลีนะครับ นี่นะ เนี่ยติดเครื่องเนี่ยฟังเสียงกันแบบนี้เลยนะครับรถของเราที่รับตัวเข้ามาใหม่นะเปิดฝากระโปรงโชว์แบบนี้เลยใครสนใจนะครับมาเลยนะ300,000 กว่าบาท 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนี่คันนี้มาคันต่อไปอย่างงามคันนี้อย่างงามเลยนะครับโคตรสวยเนี่ยบอกเลยนะครับคันนี้นะครับอีกหนึ่งคัน Toyota Hilux Revo นะครับตัวนี้ Toyota Hilux Revo ตัว Prerunner นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ปี 2018 นะคันนี้นะครับตัวนี้เราอัปเกรด เราแจ้งเลยนะเราอัปเกรดนะครับเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นโฉมหน้าหล่อให้ด้วยเนี่ยเบิ้งเลยเนี่ยนะครับหน้าหลังเดิมนะครับแต่อัปเกรดกระจังหน้าเป็นโฉมหน้าหล่อนะรีโวปี 2018 นะครับราคาเบาๆ 300,000 กว่าบาทเนี่ยคันนี้นะครับรีโวตัวนี้นะครับเป็นตัวยกสูงนะยกสูงโรงงานนะครับมาดูเนี่ยตัวนี้นะครับได้ล้อแม็กเนี่ยล้อแม็กอย่างงามเลยนะหน้าหลังเดิมสีสันสวยงามนะครับแคปเปิดได้ยกสูงโรงงานนะครับมาเบิ่งได้บัดนี้เด้องามอีหลีนะครับพี่แม่ เนี่ยใครนะครับที่กำลังมองหานะหารถกลับบ้านปีใหม่นะครับนี่มาเลยนะเป็นซื้อไปเป็นของขวัญของรางวัลนะครับเนี่ยเบิ้งเอาเนี่ยภายในสวยนะภายในเดิมเลยนะครับเบาะผ้าเดิมแอร์หนาวนะครับตัวนี้นะ Prerunner นะครับตัวยกสูงคันนี้ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้นะครับกระจกไฟฟ้านะนี่เบิ้งเอานี่ไหมกระจกไฟฟ้าโรงงานนะครับแอร์แบ็คคู่นะครับเนี่ยเลขไมล์แท้มาดูเลยนี่เบิ้งเอานี่ คันนี้นะครับรีโวปี 2018 เลขไมล์ 85,000 นี่ราคา 300,000 กว่าบาทเนี่ยเบิ้งเอาเด้อเนี่ยพูดไหมป้าโทษนะครับเดี๋ยวเราจะติดเครื่องให้ฟังเสียงนะคันนี้งามอีหลีนะครับ เนี่ย รถนะครับเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะวันนี้6ลำนะ6ลำรวดนะครับวันนี้นะ นี่งามคักคันเนี่ยนะครับรีโวนะครับ Prerunner ยกสูงโรงงานแปลงหน้าเป็นหน้าหล่อให้แล้วด้วยโอ้ นี่ไหมขั้วน่ะนะครับ มาเบิ้งพุ่นไหม คันนี้น็อตไม่ติงบอกเลยน็อตไม่ติงนะครับเนี่ยน็อตไม่ขยับเครื่องแน่นๆนะครับเครื่องดีมากเนี่ย อันเนี้ยสภาพเครื่องยังไม่ล้างนะรถเรายังไม่ได้ล้างนะครับควันไอไม่มีนะครับนี่เครื่องดีมากได้ตัวยกสูงโรงงานนะเบิ้งมาเบิ้งเนี่ยน็อตไม่ขยับนะ น็อตไม่ขยับน็อตไม่ติงเลยมาดูเพจเนี่ยนะครับเนี่ยเพจเดิมแท้โรงงานนะปี 2018 นะครับปี 2018 เครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะครับ เนี่ยปี 18 ราคา 300,000 กว่าบาทนะบ้าไปแล้ว <laughs> บ้าโถงามอีหลีนะครับเนี่ย ใครนะครับที่กำลังหานะมาเลยนะครับรถกระบะแคปเปิดได้นะตัวเตี้ยตัวสูงเรามีให้พร้อมเลยนี่นะครับตัวนี้2ลำแล้วเนี่ยดูนะได้ล้อแม็กชุดแต่งพร้อมสีสันสวยงามนะครับมา คันต่อไปนะครับคันนี้อย่างงามเช่นกันนะจอดขาวจูนพูนอีเลย <laughs> นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาเบิ้งเอาได้เนี่ยจอดขาวจูนพูนอยู่เนี่ยนะครับโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์นะครับตัวนี้ปี 2014 เครื่องยนต์ 2.5 เครื่อง VN Turbo 144 แรงม้านะครับหน้าหลังเดิมนะตัวนี้นะครับได้ภายในดำนะครับได้ภายในดำด้วยนะครับคันนี้สวยมากราคาเบาๆเนี่ยบอกเลยคันนี้เอาราคาเล้าใจไปเลยนะ200,000 กว่าบาทเนี่ยคันนี้200,000 กว่าบาทมาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยอีพออีแม่ข่อยนี่แม่นี่แม่ ขาวจูนพูนอยู่นี่เบิ่งเด้อนี่เนี่ยขาวจูนพูนอยู่สูงเทเลยอยู่นี่นะครับตัวนี้แคปเปิดได้ยกสูงโรงงานนะครับมาเราพาดูเลยใครชอบขาวๆหาสีขาวอยู่นะครับมาดูมาชมราคา 200,000 กว่าบาทบ้าไปแล้ว <laughs> โอ้ยนะครับนี่นะขายส่งท้ายนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนี่ยแคปเปิดได้ยกสูงโรงงานผุนเนี่ยป้าโทนะครับเนี่ยคันนี้ได้ใหม่นะเอ้ยไม่ใช่โทษทีได้ภายในดำนะครับเนี่ยวีโก้แชมป์นะครับเครื่อง VN นะ VN 144 แรงม้าได้ภายในดำที่สำคัญเลขไมล์น้อยเนี่ยเบิ้งเอาเนี่ยซูมเลขไมล์เลยนี่ไหม คันนี้เลขไมล์น้อย 60,000 โลนะเนี่ยปี 14 นะไม่ 60,000 นะแอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะครับได้ภายในดำนะคอนโซลดำนะครับเนี่ย แผงคอนโซลดำนะครับเบาะผ้าสีดำนะคันนี้นะงามอีหลีนะครับแชมป์นะครับเนี่ยวีโก้แชมป์นะ ป้าโถได้เครื่อง 2.5 นะครับ VN Turbo นี่ติดเครื่องโชว์กันเลยนะครับมาเบิงมาเบิง เบิงเอาเดบบานเนี่ยนะครับอีพออีแม่ข่อยนะครับป้าโถนะครับรถอย่างมางามคักงามแน่แถวบานนี่มาดูเลยเนี่ยหน้าหลังเดิมนะครับ รถกระบะแคบเปิดได้ยกสูงโรงงานราคาเบาๆนะครับไม่มีที่ไหนจะขายแล้วราคานี้นะ นี่มาดูเครื่องนะครับ ดูสภาพเครื่องยนต์เนี่ยเบิ้งเอาพุ่นนะครับ <coughs> เครื่องแน่นๆเลยเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ VN Turbo 144 แรงม้าเนี่ยแส้นะดึงขึ้นมาไม่มีควันไม่มีไอนะครับเครื่องช่วงล่างดีมากนะครับตัวนี้เราแจ้งนิดนึงนะอันนี้เรามีการเก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับอ่ะซูมหน่อยนะฝากระโปรงนะน็อตฝากระโปรงเดิมแต่ถอดทำสีนะเราแจ้งเลยถอดทำสีนะคันนี้นะครับถอดทำสีนะครับเนี่ยแก้มเดิมแต่ถอดทำสีเพจเดิมนะครับมาดูเลยนะนี่เพจนะครับ ซูมเห็นไหมเห็นไหม นะครับ ชัดไหม นะปี 2014 นะ มันจะลางๆนิดนึงนะเป็นคราบไอสติกเกอร์นะครับเห็นไหม เนี่ยนะปี 2014 นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ VN Turbo 144 แรงม้าแคปเปิดได้ยกสูงโรงงานนะครับสวยมากคันนี้ราคาเบาๆนะแชมป์ปี 14 ขายอยู่ 200,000 กว่าบาทนะครับโอ้ยผู้ใดนะไม่มีใคร กล้าขายนะราคานี้นะครับนอกจากที่นี่ที่เดียวนะจ่าอ๊อฟศิลานะครับมาเลยเนี่ยสวยมากคันนี้นะครับอ้าวคันต่อไปนะครับ ใครนะครับที่เป็นสาวกนะใครที่เป็นสาวก4ประตูนะครับวันนี้4ประตูเรามีเข้ามานะเนี่ย3ลำ3ลำลวดนะครับจอดขาวจูนพูนอยู่นี่เบิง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 ได้นี่นะครับนี่4ลำนะครับสีขาวขาว4ลำนะ4ประตู3ลำลวดเนี่ยจอดขาวจูนพูนอยู่เบิงดูอีพออีแม่ข่อยว่าเป็นตาสะวันเทนี่แม่นะครับมาฝ่ามาเอาเด้อผู้ใดก็ได้นะมาคันต่อไปนะครับนี่เพิ่งรับตัวเข้ามาอย่างงามเลยคันนี้น็อตบอตติงนะครับคันนี้บอกเลยน็อตบอตติงนะครับคันนี้ก็คือนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ4ประตูตัว Prerunner นะครับยกสูงโรงงาน ปี 2010 นะคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับน็อตไม่ตีงคันนี้บอกเลยน็อตไม่ตีงราคาเบาๆเล้าใจเอาไป 200,000 กว่าบาทเนี่ยคันนี้ 200,000 กว่าบาทนะครับโอ้นี่แหมเนี่ยหน้าหลังเดิมนะครับหน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับมีล้อแม็กให้นะครับเนี่ยงามอีหลี4ประตูนะใครกำลังหานะครับรถกระบะ4ประตูนะตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะมาเบิ้งด้านบาทนี่นะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะภายในเบาะหนังสะอาดสวยงามนะครับเบิ้งเอานี่ไหมพูดนะครับรถพร้อมใช้งานนะโอ้นี่พูดนะครับดูเลขไมล์นะ เลขไมล์นะครับตัวนี้เลขไมล์แท้นะครับ 210,000 นะ 210,000 นะครับราคา 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเนี่ยรีโวเอ้ยไม่ใช่วีโก้นะครับวีโก้ Prerunner นะครับ4ประตูยกสูงโรงงานนะครับเดี๋ยวเราติดเครื่องให้ดูเนี่ยนะครับอันนี้รถเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะครับเราจะพาดูเบื้องต้นนะครับดูเบื้องต้นนะเนี่ยใครสนใจคันไหนชอบคันไหนนะครับเข้ามาดูมาชมที่ร้านเราได้เลยนะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะ นี่ <coughs> เสียงแน่นๆเลยเสียงแน่นๆเงียบๆไม่มีสั่นไม่มีโยกนะครับเนี่ยน็อตไม่ขยับคันนี้บอกเลยเนี่ยมาดูนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo นะครับ144 แรงม้านะครับเกียร์ธรรมดานะนี่ดึงเนี่ยแส้นะครับดึงดูนะไม่มีควันไม่มีไอนะครับเครื่องช่วงล่างดีนะครับเนี่ยมาดูน็อตเลยเบิ่งเอานี่ไหมนะครับน็อตไม่ตีงคันนี้บอกเลยน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับนะครับแก้มเดิมนะเนี่ยมาดู ดูเพจนะครับเนี่ยนะเพจแท้เดิมโรงงานนะครับปี 2010 นะ 2010 เครื่องยนต์ 2.5 นะครับเครื่อง VN Turbo 144 แรงม้านะคันนี้นะครับ4ประตูยกสูงโรงงานนะครับราคาเล้าใจเอาไป 200,000 กว่าบาทนะคันนี้ นะครับ ฟังราคาแล้วอย่าตกใจกันนะเนี่ย 200,000 กว่าบาทนี่แม้ได้วีโก้นะครับ4ประตูยกสูงโรงงานนะเกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันนะครับป้าโถงามคักอีหลีงามคักงามแน่นะครับจอดขาวจูนพูนอยู่ สะอ่อน <laughs> อ้าวมานะครับนี่ต่อไปนะครับคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับนี่มาใหม่นะครับใครนะครับที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้นะมาเลยคันนี้นะครับตัวนี้ก็คือนะครับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับเครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้นะครับ4ประตูยกสูงโรงงานปี 2013 คันนี้ปี 2013 ได้โฉมหน้าแชมป์นะครับราคาเล้าใจเอาไป 300,000 นิดๆ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะเกียร์ออโต้นะคันนี้นะนี่แหมเบิ้งเอาพูดแหมขาวจูนพูนอยู่เบิ้งด้วยนี่แหมโอ้ยจอดสูงเจิ้นเทินอยู่นี่จอดเทอเลอร์สูงเจิ้นเทินอยู่นี่นะครับเนี่ยคันนี้นะครับที่สำคัญนะเป็นเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ขับสบายนะครับเนี่ยเบิ้งเอา นะครับใครที่กำลังนะครับมองหารถกระบะเกียร์ออโต้นะมาเลยคันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับภายในสวยงามนะเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะครับเกียร์ออโต้ขับสบายนะดูเลขไมล์กันหน่อยตัวนี้เลขไมล์แท้นะเลขไมล์แท้ 203,000นะครับ 203,000นะกระจกไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติแอร์หนาวเพลงเพราะเลยคันนี้นะครับเครื่องช่วงล่างดีเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดนะครับรถพร้อมใช้งาน นี่ติดเครื่องโชว์กันเลยนะมาเบิ้งบานเนี่ยนะครับ <coughs> งามอีหลีได้เนี่ยขาวจูนพูนอยู่นี่จอดสูงเจิ้นเทินอยู่นี่นะครับป้าโถนะรถอย่างมางามคักงามแน่แถวบานนี่โอ้ยสะอ่อนเด้นะครับเนี่ยมาดู มาฟังเสียงเครื่องกันนะนี่แหมพูดนะครับ นี่ เครื่องแน่นๆเลยนะครับตัวนี้นะเครื่องยนต์ 2.5 นะครับเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo นะครับ ได้เกียร์ออโต้นะมาเนี่ยดึงแส้ดูนะไม่มีควันไม่มีไอเลยนะพูดแหมงามคักอีหลีเด้เครื่องช่วงล่างดีเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดนะครับเนี่ยมาดูเพจนะครับเพจเดิมแท้โรงงานนะครับปี 2013 นะปี 2013 นะครับเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo นะครับตัวนี้น็อตดูหน่อย น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมแต่ถอดทำสีนะน็อตเดิมถอดทำสีฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยสวยมากได้สีขาวนะวิโก้แชมป์เกียร์ออโต้นะครับ4ประตูยกสูงโรงงานนะครับราคาเบาๆเล้าใจ 300,000 นิดๆเด้ครับเนี่ยป๊าโถนะครับ นะเบิ่งเอาเด้อบานเนี่ยพูดนะครับนี่มาเอาคันต่อไปนะครับสาวก4ประตูอีกหนึ่งลำนะครับงามๆเลยคันนี้งามๆเลยจริงๆนะนี่มาเบิ่งครับคันนี้ ใครที่เป็นสาวก D-Max นะครับสาวก D-Max นั้นรีบมาจับจองคันนี้นะครับคันนี้ก็คือนะครับ Isuzu D-Max All New Highlander นะครับโฉม X Series นะโฉม X Series 4 ประตูยกสูงโรงงานนะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับปี 2015 คันนี้ปี 2015 นะราคา 300,000 กว่าบาท 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเนี่ยดูเอาพูดแหมขาวจูนพูนนะครับเนี่ยจอดขาวจูนพูนอยู่นี่สูงเจิ้นเทินอยู่นี่นะครับเบิ่งเอาจอดเทอเลอร์สูงเจิ้นเทินอยู่นี่นะครับหน้าหลังเดิมนะเนี่ยนะครับเอกลักษณ์เลยของ X Series นะดูนะครับเนี่ยสวยมากคันนี้ได้สีขาวนะครับได้สีขาวหน้าหลังเดิมโอ้งามคักงามคักคันนี้นะครับ ใครที่เป็นสาวก X Series นะห้ามพลาดคันนี้โดยเด็ดขาดเลยจริงๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเนี่ยรถพร้อมใช้งานนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนด้วยนี่เด้อคุณแม่ป๊าดโถนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูเลขไมล์ด้วยนะเลขไมล์เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ นี่ติดเครื่องโชว์กันเลยนะครับมาดูสภาพภายในนะอ้าวดูภายในกันเลยครับ นี่รถเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะครับตัวนี้นะภายในเบาะหนังสีดำของเดิมนะครับของเดิมโรงงานดูเบาะหน่อยนี่นะครับ X Series แท้เลยนะ X Series แท้นะเบาะเดิมโรงงานนะครับพวงมาลัยนะโลโก้แดงนะครับพวงมาลัยโลโก้แดงนะดูเลขไมล์หน่อยนะครับเดี๋ยวซูมปรับเลขไมล์แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ นี่เลขไมล์ดูกันเลยปรับกัน อย่างนี้สดๆนะครับ100,000นะ101,000 โลนะ101,000 โลนะคันนี้นะ ปี15นะครับ X Series เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ4ประตูยกสูงโรงงาน งามคักคันนี้นะครับราคาเบาๆเล้าใจนะเอาไป 300,000 กว่าบาท 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับเนี่ยราคาท้องตลาดอยู่ 400,000 กว่านะ 440,000 450,000 นะแต่คันนี้เราขายอยู่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับมาดู นะนี่ เนี่ยเสียงเครื่องนะแน่นๆเลย เสียงเครื่องแน่นๆ <coughs> เนี่ยนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง VGS นะเครื่อง VGS Turbo นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับนี่เครื่องยนต์ดีเซลมาดูแส้นะครับนี่ไม่มีควันไม่มีไอนะครับนะเบื้องเอานี่นะครับ นะควันไอไม่มีน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับเครื่องช่วงล่างดีนะครับคันนี้เพจเดิมนะ เพจเดิมแท้โรงงานนี่สีชมพูแต้มหัวหมุดนะครับนี่นะสังเกตง่ายๆนะเพจอีซูซูนะครับจะมีสีชมพูแต้มหัวหมุดนะนี่นะครับอันนี้เราแจ้งมาดูตรงนี้รายละเอียดนะครับน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงนะน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมแต่ถอดทำสีนะเราแจ้งเลยถอดทำสีนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะ X Series ปี 2015 เกียร์ธรรมดา4ประตูยกสูงโรงงานนะคันนี้นะครับงามมาก งามคักคันนี้ป้าท้อนะครับ อุ้ย คุณไหมอ่ะนะครับ นี่นะครับนี่เป็นรถนะที่เราเพิ่งรับตัวเข้ามานะใหม่สดสดสดร้อนร้อนเลยรถเพิ่งเข้ามาจอดนะนี่ดูเลยนะครับจอดซาบลาบอยู่นี่นะครับวันนี้นะรับเข้ามา6ลำนะครับรับเข้ามา6ลำเงินมากกระเป๋า <laughs> เงินเกลี้ยงกระเป๋าเลยมั้งเนี่ย <laughs> นะครับใครสงสารนะมาช่วยซื้อหน่อยเนี่ย รับเข้าใหม่6ลำหนึ่งเงินเมื่อกระเป๋าเลยหรือว่ามีจะกินเขาแล้วนะครับเด้อมาใครสงสารใครเห็นใจนะครับ มาซื้อนะมาจับมาจองได้เลยนะครับ เนี่ยทั้ง6ลำนะครับ ราคาเบาๆรถสวยทุกคันรับประกันได้นะครับ นี่อ่ะนะครับ ใครนะครับดูกันอีกรอบหนึ่งนะดูกันอีกรอบนะเนี่ยดูเลยนะครับแพนไปเลยลำแรกนะครับรีโวนะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปี 2017 นะครับตัวนี้ไฮลักซ์รีโวปี 2018 ตัว Prerunner นะครับ cab ยกสูงนะคันต่อไปนะครับคันนี้นะครับวีโก้แชมป์นะครับวีโก้แชมป์ปี 2014 นะครับนี่นะราคาเบาๆนะคันนี้นะครับ4ประตู4ประตูนะครับวีโก้ Prerunner 4ประตูนะครับปี 2010 นะครับตัวนี้นะครับวีโก้แชมป์นะวีโก้แชมป์เกียร์ออโต้ปี 2013 นะครับนี่นะ งามงามทั้งนั้นเลย 6 ลำรวดวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ Isuzu D-Max Highlander โฉม All New นะครับ ปี 2015 นะครับ นะ นี่เป็นทั้ง 6 ลำของเรานะ 6 ลำที่รับตัวเข้ามานะครับมา นะครับ นี่เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ที่เราพาดูพาชมกันนะครับ ใครนะครับที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจคันไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 095-669-8777 นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะ 095-669-8777 นะครับ หรือใครนะครับสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยนะครับ แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ